สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับเกมยายจ๋า แน่เลยนะจ๊ะ มาตามล่ายายกันอีกแล้ว เฮ้ย ยาย ยายอยู่หรือเปล่ายาย เฮ้ย อยู่หรือเปล่ายาย เฮ้ย อยู่ไหมจ๊ะยายจ๋า เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหมจ๊ะยาย ยกเข้าไป ขโมยแจกันยาย เฮ้ย แจกันยายเลยเนี่ย เฮ้ย แอบก่อนเพื่อความปลอดภัย เฮ้ย ยาย ยาย เฮ้ย ยาย ยายเปิดประตู เฮ้ย ยายเนี่ยเลย ปิด ปิด เฮ้ย เปิดประตูทำไมนะยาย เฮ้ย ไปไหนแล้วยายเนี่ย เฮ้ย วิ่งเลย ปิด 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 ยายมาแล้ว อยู่หรือเปล่ายาย นี่ เฮ้ย เฮ้ย มายังไงยาย เฮ้ย ยายอยู่ข้างบนก็ไม่บอก เฮ้ย จะขโมยแจกันยายนะ เฮ้ย ยายหวงแจกันมาก เอ้ย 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 ยาย ยาย เอ้ย เดินเร็ว ยายนี่คล่องแคล่วกระฉับกระเฉงนะ ยายจ๋านะ ยายจ๋า ยายจ๋า ได้ ยายเดินจ้ำอ้าวเลย ว้ายโอ้ย แม่ยาย เดินทะลุประตูมาเลย เฮ้ยยาย ยายคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงเลย วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลย เฮ้ยยาย เฮ้ย เดินเร็วจังเลยโอ้โหล่วงเลย ยายพันดุ เฮ้ย ยายพันดุมากเลยยายเนี่ย ยายจ๋าพันดุ เฮ้ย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 โอ้ยล่วงบันได โดนตีร่วงบันไดเลย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยยาย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย พาฉันไปไหนจ้ะยาย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนกันน่ะ เฮ้ยยายจ๋า อะไรกันจ้ะยาย เฮ้ย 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 ยายตีตกบ้านเลย ยายนี่โหด โดนยายตี